วันไม่หวาดรักษาเอกราชเสรี โอ้เราเราซากุระลมไม้ใบหญ้าเราก็กล้านอนเราก็กล้านอนบ่หวั่นกลัวภัยใดๆทำลงบันเทิงเรื่องใจอาหาเรื่องใจ ชีวิตและเชยสดใส เหมือนนกอยู่ในไร่ส้มเราไม่ปารมต่อสิ่งใดๆเราไม่ปารมต่อสิ่งใดๆมีกินมีใช้ก็พอไม่ขอรบกวนพ่อตาแม่ยายมีเงินมีทองไม่คิดอะไรซื้อเราใส่ให้ไว้กินก็พอกับแก้มไม่ต้อง
เป็น
ของไม่ดีแก้มไม่ต้องเป็นของไม่ดีเพื่อนใช่ที่ถ้ามีก็เอา
ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกๆคน